างชอบซดน้ำค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสไป ใส่มากนัวมากใส่น้อยนัวน้อยปุ๊บนั่น โอ้โห นี่ค่ะ แกงผักบุ้งของเรานะคะ ก่อนที่จะเอาผักบุ้งมาแกงล้างน้ำให้สะอาด ผักบุ้งพี่ศรีปลูกเองนะคะ กระดูกหมูก็เหมือนกันก่อนจะนำมาล้าง ให้ต้มกระดูกหมูเคี่ยวกระดูกหมูเอาน้ำคาวทิ้งก่อนแล้วก็เอามาแกง วิธีโขลกพริกแกงทุกอย่าง เดี๋ยวพี่ศรีจะลงไว้ ถ้าใครมาไม่ทันมาดูที่ไลฟ์สดบ้านพี่ศรีได้เลยนะคะ ตอนนี้มะขามก็เริ่ม ออกรสชาติเปรี้ยวแล้ว ขอชิมอีกรอบนึง เราจะชิมดูความเปรี้ยวของมะขาม การชิมของพี่ศรีนะคะ ชิมเบาๆนะคะ ชิมเบาๆ อย่าชิมแรง ชิมแรงไม่ได้นะคะ พี่เพื่อนๆ ชิมแบบไหนชิมเบาๆ ซูดได้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคุณแมวน้อยก็มานะคะ คุณพรหนุ่มพรไพศาลของเรานะคะ นี่ โอ้ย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 กล้องตีลังกานะคะ โอ้โห มันมีด้วยเหรอเขามีแต่หม้อตก อันนี้กล้องตกพี่ๆเพื่อนๆ เขามีแต่หม้อตก อันนี้กล้องตกหกเขมรตีลังกา โอ้โห พ่อบ้านมานี่เองพ่อบ้านมานี่เองกล้องพี่หกเขมรตีลังกาเลย นี่พี่ๆเพื่อน แล้วก็ปิดเตาแบบนี้นะคะ โอ้โห ใครเจอช็อตเด็ดมั่งเมื่อกี้ช็อตเด็ด แล้วเราก็จะตักกันเลยนะคะ เราก็จะตักกันเลยนะคะ นี่แกงผักบุ้ง <laughs> สุกเรียบร้อยแล้วพี่ๆเพื่อนๆ ปูนนะกล้องตกพุนพุนพุน นี่ พ่อบ้านบอกว่าผมมาเยือน <laughs> โอ้ยเนาะสะเทือนวงการพี่ๆเพื่อนๆสะเทือนวงการพ่อบ้านมา <laughs> มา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 นี่แกงผักบุ้งของเราสุกแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่ๆเพื่อนๆมาตักแกงผักบุ้งกันเลย โอ้โห นี่แกงผักบุ้งใส่กระดูกอ่อนแซ่บแซ่บ นี่พี่ๆเพื่อนๆใครที่มาไม่ทันนะคะ ไปดูบ้านพี่ศรีได้นะคะว่าทำแบบไหน เมื่อกี้หกเขมรตีลังกาช็อตเด็ดนะคะหม้อไม่หกหม้อไม่คว่ำนะคะ นี่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ น้ำแกงก็จะเข้มข้นออกข้นๆ แบบนี้นะคะ นี่เป็นกับข้าวเหนือของจริง 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ ใครมีมะเขือเทศเอามะเขือเทศใส่ด้วย แต่พี่ศรีก็ฤดูนี้ก็ไม่กล้าจะซื้อมะเขือเทศนะคะ พี่ๆ เพื่อน เพราะว่ารอบ้านเราปลูกเองดีกว่า ถ้าจำเป็นจริงๆ พี่ศรีก็ซื้อนะคะ ซื้อบนห้างครับ ซื้อบนห้าง นี่ คุณคำปอนจ๋า คุณคำปอน พี่ศรีไม่จ่มแล้ว โอ้โห พ่อบ้านเข้ามาสะเทือนวงการทันที หกเขมรตีลังกาเหาะ นี่ ใครที่จะทำแกงผักบุ้งสูตรโบราณแบบทางเหนือ มาแอ่วตังเหนือ มากิ๋นแก๋งผักบุ้งตวยกั๋นเน่อเจ้า ลำลำเน่อเจ้า ปุ้นนะ อาจจะใส่กระดูกอ่อนก็ได้ จะใส่กระดูกแก่ก็ได้ จะใส่หมูสามจั้นก็ได้ หรือว่าจะแก๋งบ่าดายก็ได้ ใส่ป๋าแห้งก็ได้เน่อเจ้า ปู๊น ปากหวานมากเลย เอาน้ำแกงอีกหน่อย น้ำแกงอีกหน่อย พูน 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 พันนะ พันนะ พี่ๆ เพื่อนๆ นี่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจพี่ศรีนะคะ ใครที่ต้องการแกงผักบุ้ง อยากกินแกงผักบุ้ง ทำตามพี่ศรีได้นะคะ มาบ้านพี่ศรีเน้นอาหารสุขภาพนะคะ ทุกวันนี้พี่ศรีเน้นสุขภาพจริงๆ เน้นรักสุขภาพนะคะ แกงผักบุ้งใส่กระดูกหมูอ่อน กินกับข้าว